เรียบร้อย
โอ้ย อ้าย ไวก็ไวจริงๆ แม่ โอ้ ดู
อ้ายบอกแล้ว แป๊บเดียว อ้ายฟ้าว อ้ายบ่โดนอีหลี
โอ้ย อันนี้รู้หนีแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ บรรยากาศดี ผูกเปลนอนก็น่าวะ ตกไหมเนาะนี่ ลมก็เย็นๆ แม่ โอ้ เป็นตานอน
โอ้ อีหล่า แท้ เฮ็ดหยัง ลงมาพี้ ลงมาพี้ก่อน เฮ็ดอีหยัง
อะไรอ้าย
เฮ็ดอีหยัง
นี่เด็กกำลังผูกเปลจะนอน มีอะไรจ๊ะ
โอ้ มานาผู้เดียวบ่
จ้า
โอ้ อีพ่อหนูไปไสอะ
โอ้ย พ่อไปหาทำสวนแถวนู้น
โอ้ มื้อนี้มานาผู้เดียวจะมานอนนาตินี่
ใช่แล้ว อ้ายมาหาพ่อเหรอ
มาหาหนูนั่นล่ะ
มาหาหนูทำไม
อ้ายสิเว้าให้ฟัง อ้ายมาทวงหนี้หนู
ทวงหนี้อะไร ไม่ได้ไปยืมแหม
เอ้า บ่ยืมจังใด
เอ้า หนูไม่ได้ยืมเงินอ้ายเด้ มาทวงหนี้อ้ายเหรอ
มันทวงหนี้พ่อโตล่ะ ลาวยืมอ้ายมื้อนั้น มื้อวานนี่
เอ้า ก็ไปทวงกับพ่อแหม มาทวงอะไรกับหนูเหรอ ยืมพ่อไม่ใช่นี่
ลาวบอกว่าหนูสิใช้คืนดอก
เอ้า หนูสิใช้คืนดอก
เอา อ้ายสิเว้าให้ฟัง มื้อวานนี่นั่งกินเหล้าอยู่ บอกว่าอีพ่อน่ะ ลาวว่า เดี๋ยวอาจิเลี้ยงเหล้าเด้อ เดี๋ยว เออ แต่ว่าอาบ่มีตังค์ อายืมตังค์โตก่อนได้บ่ 100 ว่าซั่น แล้วอีเลี้ยงเหล้าขาวขวดน้อยขวดหนึ่ง แล้ววันนี้ เอ้า บ่มีตังค์แล้ว จิเอาตังค์ใดมาคืนผม ลาวก็เลยว่า เดี๋ยวลูกสาวสิใช้คืนดอก
อ๋อ พ่อ
เดี๋ยวพ่อใหญ่สิให้ลูกสาวพ่อใหญ่สิคืนดอก
พ่อคือว่าแบบนี้เหรอ
นี่แหละ อ้ายก็เลยมาเก็บหนี้กับหนูนี่
โอ้ ให้หนูสิใช้คืน
เออ ลาวบอกว่าเดี๋ยวลูกสาวสิใช้คืนดอก
โอ้ คือว่าอย่างงี้เนาะ
เอา สิมาเบี้ยวกันบ่ได้เด้ เว้ากันแล้วอะ
โอ้ 100 ต้องสิใช้คืนเลยติ
เออ ก็ลาวว่า เดี๋ยวจะให้ลูกสาวสิใช้คืนดอก เดี๋ยวลูกสาวสิใช้คืนดอก ลาวว่าจั่งซี้
โอ้ พ่อคือว่าแบบนี้เนาะ
อีหลี
โอ้ ไม่เอาดอก
สิเบี้ยวกันติ
โอ้ ไม่รู้เรื่องกับพ่อเนาะ
โอ้ บ่ได้เด้นี่ เอาโทรถามลาวเบิ่ง เอาโทรศัพท์มา โทรหาลาว
ใช่ไหมเนาะนี่ มาตั๋วแม่นี่อ้ายนี่แม่ มาหาขี้ปดกันเด้เนาะ
เดี๋ยวอ้ายสิเว้านำลาว
ฮัลโหล พ่อ นี่ไอ้เดี่ยวแกมาเก็บเงินกับพ่อนี่น่ะ บอกว่าพ่อบอกว่าอะไรนะ จะให้หนูสิใช้คืน เอ้า พ่อคือพูดแบบนี้ใช่เหรอ โอ้ นี่แกอยู่นี่แหละ คุยกับแกไหมเหรอ เอ้า
ฮัลโหล แม่นบ่ บอกว่าลูกสาวเจ้าสิใช้คืนแม่นบ่ นั่น อีหลี ลาวบอกว่าเดี๋ยวลูกสาวสิใช้คืนดอกว่าซั่น ครับผม นี่ล่ะผมมาทวงหนี้อยู่นานี่ล่ะ
100 ก็ต้องสิ
น้องกำลังจะมานอน ครับผม เออ ลาวว่าจั่งซี้อีหลีไป อุ้ย อ้ายสิแป๊บเดียว อ้ายบ่เฮ็ดโดนดอก อ้าย 3 วิ เออ
พอบ่หนู
เออ อีหลี
โอ้ย
โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ย อ้าย ไวก็ไวจริงๆ แหม อู้ ดู
อ้ายบอกแล้ว แป๊บเดียว อ้ายฟ้าว อ้ายบ่โดนอีหลี
โอ้ย อันนี้รู้หนี้แล้วเนาะนี่เนาะ
รู้แล้ว
วันหลังให้ยืมอีกจักหน่อยเด้อ
อิหยัง
ให้พ่อยืมอีกจักเด้อ
วันหลัง
ให้พ่อยืมอีกจักหน่อย
วันหลังเอาตังค์ให้ลาวยืมอีกติ
แม่น
แล้วให้อ้ายมาเก็บกับหนูแม่นบ่
เออ โอ้ แม่น บอกพ่อว่าหนูสิใช้คืน
ว่าอีหล่าสิใช้คืน
แม่น
ให้อ้ายเอาให้ลาวยืมอีก ให้ยืมจักบาทล่ะ
จัก 500 พุ้นเด้
โอ้
แต่ว่าตรงนี้ไม่เอาแล้วเด้ออ้าย โอ้ย เป็นหยัง มดกัดแหม
คันเตี่ย
มดกัด มดกัด
โอ้ ไป ไป ไป